มากินข้าวกันก่อนครับเติมพลัง มากันสมาชิก ทุกคนหิวกันหมดแล้วอยากไปเล่นน้ำมา
บัว เติมพลัง
ไหน ไปล่องแก่งเขาว่าไงนะ ลองมาดิ
หนึ่งลำ
หนึ่งลำเหมาลำเลยหนึ่งพันบาทนะแล้วก็ เอ ที วี นี่ คันละห้าร้อย
สองคน
สองคนแต่ถ้าเด็กเล็กๆเหมือนน้องกอบัวหรือว่ามินนี่เนี่ยฟรี
คนคนเดียวคนเดียวสี่ร้อย
คนเดียวสี่ร้อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็ตกลงกันก่อนว่าเราจะนั่งกี่คัน ตอนนี้เติมพลังกันก่อน
เดี๋ยวเขาไปรีวิวที่ร้านเนาะ
เดี๋ยวค่อยไป รีวิวในแพ ตอนนี้ขอ กินก่อน สำหรับคนที่มาเที่ยวนครนายกนะมาเล่นน้ำตก อ่าน้ำตกวังตะไคร้นะเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมาไม่รู้จะไปไหนนะ ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อเข้ามาเล่น เอ ที วี ก็ติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับ ใน ภูมิล่องแก่งนะครับก็มีทั้งล่องแก่งแล้วก็ เอ ที วี จบที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับล่องแก่งก็เหมาลำนะครับลำละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เอ ที วี ก็คือสองท่าน สองท่านห้าร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งคันนะครับผมนะเด็กเล็กเล่นฟรีไปกับพ่อแม่นี่เด็กเล็กๆประมาณน้องกอบัวเนี่ยไปกับพ่อแม่ได้ขับรถได้หนึ่งคันนั่นแหละนั่นแหละ ตอนนี้ทีมงานผมทั้งหมดสิบท่านนะครับกำลังเตรียมตัวเดี๋ยวจะไปล่องแก่งกันแล้วก็เล่น เอ ที วี ขึ้นรถกันก่อนเดี๋ยวจะไปล่องแก่งนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเสียสละดูหลานอยู่ที่ท่ารถนะครับให้เด็กๆไปล่องแก่งกันให้คุณนายจุ๋มเขาไปกับเด็กๆนะ โอเค ไปเจอที่ล่องแก่ง มา ออกจากจุด เช็คอิน ไปล่องแก่งกัน นี่ มาสิบท่านนะครับ เสียสละไม่ลง เดี๋ยวหลานร้อง เดี๋ยวมินนี่ร้องนะครับโอ้ยเอ้ยไม่เคยนั่งสองแถวอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดี
นี่เขาเรียกสองแถวแถวหนึ่งแถวสอง
สองแถวลูก
อ่า
รถตุ๊กๆไหมอ่ะ
ไป ไปทางเขื่อนขุนด่านนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน
Woke up to the glow of the morning light. The world feels golden, everything's so bright. Dancing in the mirror to a beat I make. Every little moment's a joy I take. Oh,
นะครับรอเรือ
sunshine on my mind. Every little step I leave the gloom ไปแล้ว Laughter in the breeze, happiness is blooming.
ครับรอรอ พูดไหนพูดอะไรเนี่ย
ไปกันเลย
เราไปดูกันเลย ลูฟี่
ไปไอออฟไปแล้วไปไป ไอพ่อไป
วุ่นวายมาก แถวเลยก็
ก็ได้เหรอ
เมืองไปข้างหน้าก็ได้ ทุกคนฟังกัปตัน ทุกคนฟังกัปตัน
ไอ้มดแม่ ว่าโอ้ไล่ไปนั่งหลัง
ไม่ไม่ ฉันจะเป็นกัปตันเรือ กระชากไป
ต้องต้องคนมีแรงพาย
อ๋อต้องเป็นคนแรง
อ๋อ
อ๋อเขากลัวหมดแต่อะไรไม่รู้เขากลัวหมดแต่
เฮ้ยน้ำเออเออขยับ
เอาแม่ถ่าย
มาอ้าวแล้วไอ้ไม้ถือไว้หนูพายเอง
นั่งบนตัวตัวเรือเหรอ นั่งบนตัวเรือ
แล้วหนูต้องทำอะไรต่อเนี่ย
จุ่มได้ไหม
อ๋อเอาคนพายคู่หน้าคู่หลัง
อันตรายเอาเยอะ อันตรายไอ้มดมานั่งนี่ไปแม่ แม่มานั่งนี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาเอาเอาสู้
ไม่ทันแล้ว เมือง
สู้สู้
แม่พายแม่แม่อย่าทิ้งไม้พายเขานะแม่พายแม่
พายก็พาย
แปดกิโล แปดกิโลเลย
อย่าทิ้งไม้พายนะ
ทำไมหายทำไม
แม่ทำดีๆแม่ทำดีๆพายแม่ฟังเขา พายแม่ฟัง แม่มันไม่โดน แม่มันไม่โดน
เอาละเว้ย เอาเอาเลยมึงเอ้ย หาละเว้ยเว้ย เว้ย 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 โอ้
โอ้ยวุ่นวายมาก
พี่ตาโอ้ยไอ้นี่ก็ห่วงแก้วจังโอ้ยไอ้นี่ก็ห่วงแก้ว
มันผสมน้ำฝนไง
ไม่นะ เออเออไอ้ตู้มึง ตา มึงเลี้ยงหลาน
บอกตัวเองก่อนเถอะ
บรรยากาศดีเลย
เอาเฮ้ยติดกับเขาแล้ว
ช่วยกันเกาะ
ไม่เราไม่รักใครเราสันโดษเราไม่ติดความแล้ว โอ้ ทุกคนฟังกัปตัน โอ้ วุ่นวายว่ะเขาบอกบ๊ายบายบาย
โอ้ยมันเหนื่อยอ่ะ
ทุกคนฟังกัปตันเราต้องไป ทุกคน
เออ
เฮ้ย เรืออินโด
โอ้ตายตาย
เอาแล้ว
รักของ รักของ
เอาลงกลางคลอง โอ้ยมันกันเรา หนึ่งสองสามเอาสี่ห้าหกแล้วยังยังไม่โอนเนี้ย
ไม่อ่ะโอ๊ยเดี๋ยวคนตก
เอา
ไป
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย หัวแตก โอ้ย โอ้ย
ไอ้บอล ได้ดิเรากันอะไรอยู่ไง
ทำไมกูหักลงไม่ได้ไหมเนี่ย แล้วปิดปิดเปิดเปิด โอ้ยน้ำแรงมากโอ้ย โอ้ยโอ้ my god
ดูเหมือนจะปกติดีใช่ไหมครับ แต่หลังจากนี้ไปนะครับ เรือก็ได้เสียหลักนะครับพุ่งชนกอไผ่ด้วยความเร็ว
เบี้ยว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  โอ้ย
เอาไงต่อ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ระวังหัว เอิ่ม <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ สละเรือครับ ไปคนละทิศละทางนะครับรองทงรองเท้าหายเกลี้ยงกันทุกคนเลยครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก็ปลอดภัยกันดีทุกคนนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็ไปเล่น เอ ที วี กันต่อครับผม
เนี่ยพ่อพ่ออยู่ไหน สภาพหลังเรือคว่ำ
ทุกคนกูรอดกลับมาแล้วกูเกือบตาย ทุกคนทุกคนกลับมาแล้ว ทุกคน ทุกคนมดยังไม่ตายมดไปสอบวันจันทร์ได้ครูครูน้ำมดยังอยู่นะ ครูน้ำครูน้ำหนูยังดู โอโซนพี่ยังอยู่นะลูก ไอ้แฟนต้ามันจะไปเที่ยวกันเถอะ ชีเก กลับมาแล้ว
ฝากถึงอาชีอากิ มาเที่ยวยังปลอดภัยดี ขอโทษที่ไม่ได้พามาด้วยจะได้ไม่ต้องลำบากแบบนี้
ไม่ เออนั่นแหละ
อยู่บ้านนั่นแหละดีแล้ว กินไก่ กินไส้กรอก นอนหลับสบาย
ฝนตกเอ้ยหลับเลย
ไม่ต้องน้อยใจที่ไม่พามา
ดีแล้วที่ไม่มา ปิด ถ่ายเลยนี่ถ่ายอยู่ ตอนนี้เราก็เลยจะไปไปไหนอะเอดีวี อะ ทำไมอะ
ถ่ายอะไรกันบ้างอะไรทุกทุกที
ยังไม่ถึง ยัง
แม่งเรารอดเว้ยเรารอดกับมินี่สองคนเพราะเราไม่ได้ลงเรือนี่นี่ทีมงาน ทีมงานจมน้ำกันทั่วหน้าเลย รองเท้ามาก่อนคนสิบห้านาที เอาอีกไหมลูกพรุ่งนี้แก้มือไหม ฮ่า เอาแก้วเยติหาย บันทึกความทรงจำ นี่ รองเท้ารองเท้าหายกันหมด เราต้องหาตลาดนัด เออไปตลาดนัดหาซื้อรองเท้าก่อน
สำหรับใครที่จะไปล่องแก่งนะครับ ไม่ควรนะครับเอา โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆลงไปในเรือนะครับแล้วก็รองเท้านะครับเป็นไปได้นะครับอย่าเอาลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมารองเท้าหายแน่นอนครับแล้วก็ทรัพย์สินจมน้ำแน่นอนนะครับผมนะสำหรับเด็กๆนะฝากไว้ด้วยนะว่ายน้ำไม่เป็นอย่าลงนะครับต่อให้คุณมีเสื้อชูชีพนะครับแต่คุณประคองตัวไม่เป็นหน้าคุณจะคว่ำลงไปในน้ำแล้วคุณจะหายใจไม่ได้นะครับสำหรับเด็กๆฝากไว้ด้วยนะครับ